สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ EP 3 นะครับเรื่องของ ส่วนประกอบสำคัญของระบบน้ำหยดนะครับยังอยู่ในหัวข้อของซีรีส์ที่1นะครับก็คือเรื่องของพื้นฐานระบบน้ำหยดนะครับปูพื้นฐานระบบน้ำหยดอยู่นะครับเราเข้าเนื้อหากันนะครับว่าสิ่งประกอบสำคัญของระบบน้ำหยดน่ะมันมีอะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูอุปกรณ์จริงๆนะครับในส่วนประกอบของระบบน้ำหยดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งน้ำถังน้ำนะครับแล้วก็ดูปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ดูเรื่องของระบบกรองน้ำนะครับแล้วก็ดูเรื่องท่อเมนย่อยดูหัวจ่ายน้ำแล้วก็เทปน้ำหยดนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องพวกวาล์วหางปลานะครับหรือสายไมโครท่อ LDPE ตัวเจาะท่อ timer อะไรพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ ก็คลิปนี้สำคัญมากนะ เป็นส่วนประกอบสำคัญจะได้เห็นอุปกรณ์เห็นของนะครับในแหล่งน้ำเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยแบบบางคนเป็นสระน้ำนะครับก็สูบน้ำจากสระขึ้นมา ลดน้ำเลยบางคนเป็นคลองน้ำก็สูบน้ำจากคลองขึ้นมาลดนะครับ ก็ต้องมีระบบกรองมีอะไรบางคนเป็นบ่อบาดาล submerse นะครับเป็นบ่อบาดาลเนี่ยก็จะต้องมีกรองทรายนะครับ หรือบางคนไม่มีบ่อบาดาลไม่มีคลองนะครับก็ต้องใช้ถังน้ำนะครับ ซึ่ง ถังน้ำในที่นี้นะครับก็จะเป็นได้ตั้งแต่ถังเบ้านะครับถังเบ้าถัง1,000 ลิตร ถังเก็บน้ำ 2,000 ลิตรเป็นพลาสติกก็ได้นะครับหรือจะเป็นถัง ปูนก็ได้นะครับ ถังปูน หอแชมเปญอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับก็อยู่ในเรื่องของแหล่งน้ำดังนั้นทำน้ำหยดเนี่ยแหล่งน้ำใช้ได้หลากหลายมากนะครับแม้กระทั่งที่จะเป็นถัง 2,000 ลิตรหรือถัง1,000 ลิตรเนี่ยก็ลดน้ำได้เป็นต้นไม้หลายร้อยต้นเลยนะครับเพราะว่ามันเก็บน้ำ buffer ได้ในระดับหนึ่งแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเป็นระบบน้ำอย่างอื่นเช่นสปริงเกอร์หรือมินิสปริงเกอร์เนี่ยบางทีแหล่งน้ำเนี่ยจะต้องคำนวณให้มันเยอะมากจริงๆนะครับให้เพียงพอต่อการลดน้ำนะครับอันนี้คือเรื่องของแหล่งน้ำกับถังน้ำนะครับ2นะครับปั๊มน้ำเดี๋ยวไปดูปั๊มน้ำกันดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องปั๊มน้ำที่จะทำระบบน้ำหยดนะครับจริงๆปั๊มน้ำที่จะทำระบบน้ำหยดได้นะครับก็เน้นเป็นปั๊มที่น้ำเยอะๆนะครับพวกปั๊มอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับปั๊มเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ปั๊มหอยโข่งนะครับปั๊ม submerse นะครับปั๊มจุ่มก็ได้นะครับนี่หอยโข่งนะครับ แต่ผมไม่ต้องเล่นถึงตัวใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย หอยโข่งนะครับอันนี้พูดเรื่องปั๊ม เนี่ยปั๊มที่เหมาะกับน้ำหยดก็จะเป็นปั๊มประมาณนี้นะครับเป็นปั๊ม หน้า3ขึ้นไปนะหน้า3หน้า4เป็นปั๊มที่แรงดันต่ำแต่มวลน้ำเยอะนะครับเอาปั๊มจุ่มก่อนปั๊มจุ่มข้างล่างเห็นไหมครับเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยปั๊มจุ่มไฟฟ้านะครับนี่ที่เห็นเนี่ยยกขึ้นมาสักตัวสิ นะครับเนี่ยปั๊มจุ่มนะครับมันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับปั๊มจุ่มนะครับ นะครับ โอเคมีแบบลูกลอยไหมปั๊มจุ่มตัวนี้มาดูตัวแรกๆมาดู ตัวนี้มา บางคนก็ใช้ปั๊มจุ่มไฟฟ้านะครับจุ่มลงไปในน้ำเลยนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ปั๊มจุ่มปั๊ม submerse เดี๋ยวพาเดินดูนะหัวข้อของปั๊มนะครับ นี่ปั๊มนะครับเอาหัน nameplate มาดูดิ เช่นตัวนี้นะมันก็จะบอกว่าเป็นปั๊มน้ำขนาด 1.5 แรงม้านะครับสูบน้ำได้ตั้ง 12,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่ head ประมาณ 12 เมตรซึ่งระบบน้ำหยดก็ไม่ได้ใช้ head เยอะเนาะกรณีที่เป็นพื้นที่ราบเรียบก็ เนี่ยประมาณนี้กำลังพอดี1บาร์นะครับได้ 12,000 ลิตร ก็โอเคนะ ได้หัวจ่ายน้ำเป็นพันหัวเลยนะครับพวกน้ำหยดนะฮะ อันนี้คือเรื่องของปั๊มน้ำเดี๋ยวเราพามาดูปั๊มน้ำอีก submerse นะครับ submerse ก็อยู่ตรงนี้นะครับ submerse ก็มีหลากหลายแบบเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือบ่อบาดาลนะครับบ่อบาดาล บางที่ก็ใช้แบบนี้ได้นะ จริงๆ submerse เนี่ยใช้กับน้ำหยดได้นะครับใช้กับน้ำหยดได้นะ ใช้กับน้ำหยดได้นะครับก็ นะครับต้องคำนวณ head ให้ดีนะครับคำนวณ head ให้ดีในการใช้กับน้ำหยดนะครับ เราจะต้องคำนวณ head ให้ดีนะครับ คำนวณ head ให้ดี ก็ เนี่ยครับปั๊มประมาณนี้บางตัว head มันสูงเป็นร้อยนะเช่นปั๊มยาวๆอย่างเงี้ย head มันสูงเป็นร้อยนะบางที ท่อน้ำหยดอาจจะแตกหรือหัวน้ำหยดอาจจะแตกแต่ถ้าเราคำนวณให้มันเหลือ head ที่ จะพอดีให้จ่ายให้หัวน้ำหยดสักประมาณ1บาร์ได้ก็จะดีนะครับยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าปั๊มน้ำ สูบได้50เมตรนะครับบ่อลึกลงไปประมาณ30เมตรนะครับ บ่อลึกลงไป30เมตรก็จะเหลือด้านบน20เมตร แรงเสียดทานในท่อโดนไปหรือขึ้นเนินสูงสูงสัก5เมตร5เมตร5เมตร10เมตร ก็จะเหลือแรงดันอยู่1บาร์หรือ10เมตรก็เหมาะกับหัวน้ำหยดพอดีประมาณนั้นนะครับนี่พวกปั๊ม แปลว่าปั๊มเนี่ยใช้ได้หลากหลายเลยนะครับในเรื่องของระบบน้ำหยดนะครับหัวข้อต่อไปอะไรนะระบบกรองน้ำในระบบกรองน้ำของน้ำหยดเนี่ยทำไมต้องมีกรองรู้ไหมครับเพราะว่ามันละเอียดนะครับกรองเนี่ย ยกตัวอย่างว่าอันนี้เป็นกรองทรายนะครับ ถ้าเป็นขุดสูบบาดาลมาแล้วมีทรายเยอะบางทีก็ใช้กรองทรายนะครับใช้กรองอย่างเงี้ยไซโคลนนะครับกรองทราย แต่ถ้าไม่ได้ใช้กรองทรายนะครับก็ใช้เป็นกรองแบบนี้นะครับกรอง ตะแกรงนะครับเป็นตะแกรงมีตั้งแต่2นิ้ว3นิ้วนะครับอันนี้ก็ถอดล้างง่ายเป็นตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรงหรือถ้าไม่ใช้ตะแกรงนะครับ ก็ใช้เป็นระบบดิสแต่ผมก็ยังไม่ค่อยเจอนะครับระบบน้ำหยดที่ใช้ไปถึงเป็นระบบดิสเพราะดิสตัวนี้ส่วนมากใช้กับสวนทุเรียนนะครับ ใช้สวนทุเรียนใช้น้ำเยอะแต่ว่าน้ำหยดมันใช้น้ำไม่เยอะนะจริงๆตะแกรงกระบอก2กระบอกก็อยู่ได้แล้วเนาะ ประมาณนี้นะ กรองตะแกรงหรือไม่บางทีก็ใช้ตัวเล็กๆก็ได้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่เท่านู้นนะอันนั้นตัวใหญ่นะแบบ ดิสล้างกลับกึ่งอัตโนมัติพวกเนี้ยดิส4นิ้วดิส auto ตะแกรง auto นะครับ ไอ้พวกเนี้ยเป็น2นิ้วคิงมาจับดูดิ อันนี้เป็นกรองขนาด2นิ้วนะก็ใช้กับระบบน้ำหยดได้นะครับพวกหัวน้ำหยดนะครับไม่ใช่เป็นพวกเทปนะพวกเทปมันจ่ายน้ำเยอะเนาะเป็นไร่เป็นไร่ต้องใช้พวก3นิ้วนะไอ้อย่างเงี้ยก็เหมาะกับพวก
หัวน้ำหยด
หัวน้ำหยด
หัวน้ำหยด2 ลิตรอะไรเงี้ย
ที่มันอยู่ในโรงเรือนเนาะก็ใช้แบบนี้
ครับ
เนี่ยหรือไม่ก็ถ้าทุนน้อยจริงๆนะก็เอา1นิ้วไปใช้1นิ้วก็ประมาณนี้นะ1นิ้วนะครับ
ใช่
ไซส์อย่างนี้นะอันนี้คือระบบกรอง ต้องมีนะครับในระบบน้ำหยดจะต้องมีกรองไม่มี
ตัน
ตันแล้วก็ไม่ดีนะ
ครับ
สรุป นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในระบบน้ำหยดนะครับต้องมีกรองจะเป็นดิสก็ได้จะเป็นตะแกรงก็ได้นะครับหรือจะเป็นกรองทรายไซโคลนก็ได้แบบนี้นะครับหัวข้อต่อไปอะไรนะ4นะท่อเมนนะเดี๋ยวพาไปดูท่อเมนนู่นวางอยู่ข้างหน้านะครับ ในงานท่อเมน ในระบบน้ำหยดเนี่ยท่อเมนส่วนมากนะ ถ้าเป็นแปลงน้ำหยดใหญ่ๆนะก็จะเป็นเมน4นิ้ว3นิ้วนะครับเป็นท่อ HDPE แบบนี้อันนี้ผมพูดในกรณีเป็นเมนนะครับเนี่ย อันนี้มัน6นิ้วเนี่ย3นิ้ว2นิ้วนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับม้วนนี้ นี่เนี่ยจะเป็นท่อเมนนะครับ อันนี้เป็น2นิ้วมันท่อเมนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดของแปลงเนาะ
ครับ
ขนาดของแปลงจำนวนของหัวจ่ายน้ำนะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยของต้นไม้หรือแปลงที่ปลูกนะครับเป็นหลักนั้นเราบอกไม่ได้หรอกอันนี้ที่จับนี้เป็น63มิลดูหน่อยลองเอา4นิ้ว3นิ้วลองจับให้ดูดิไปจับให้ดูส่วนมากท่อเมนเนี่ยจะเป็น HDPE นะครับผมจะชอบใช้เป็น HDPE เพราะคำว่าเมนเนี่ยมันคือส่งน้ำไปจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้มีแยกไปไหนนะ
ออกเข้านี่ออกนี่นั่นแหละ
คือเมนเนี่ยมันจะไม่มีแยกไปไหนนะครับดังนั้นเนี่ยเมนคือท่อเส้นเดียวที่วิ่งยาวๆนิยมใช้เป็น HDPE ฝังอยู่ที่ประมาณ50เซนติเมตรนะครับนี่งานของเมนนะครับ งานเมนจะเป็นอย่างนี้หัวข้อต่อไปอะไรนะครับ
ท่อเมนย่อยครับ
ท่อเมนย่อย ท่อเมนย่อยเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นงานที่อยู่บนดินแล้วนะ
ท่อเมนย่อยก็จะออกแบบออกจาก2 นิ้วหรืออะไรเงี้ยแล้วก็
ไอ้นั้นเป็นกรณีท่อย่อยนะตัวนั้นนะท่อเมนย่อยจะเป็นอย่างนี้คิง จะเป็น PVC ป่ะท่อเมนย่อยจะเป็น PVC นะ เดี๋ยวพามาหาดูท่อเมนย่อยของน้ำหยดก่อนท่อเมนย่อยนะครับของน้ำหยดเนี่ยจริงๆเนี่ยผมชอบใช้แค่2นิ้วนะครับแต่ต้องแจ้งไว้ก่อนว่า แล้วแต่หน้างานนะแล้วแต่มวลน้ำแล้วแต่ภูมิประเทศพื้นที่
ครับ
จะเป็นคลาส 8.5 หรือคลาส 5 ก็ได้นะครับถ้ามีตังก็ 8.5 นะครับนี่ 8.5 ไหม 8.5 จริงนะครับตัวนี้จะเป็นเมนย่อยของพวกงานท่อน้ำหยดนะครับเพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วเนาะ ส่วนมากจะประมาณนี้ในงานท่อเมนย่อย ท่อเมนย่อยมันจะเป็นท่อที่จะต้องมีการเจาะท่อ วาล์วหางปลาใส่ละ
ครับ
วาล์วหางปลานะครับ จะต้องมาเจาะใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่เกลียว
อืม
หรือไม่ก็ใส่ลูกยาง permeate งั้นพวกนี้เราจะเป็นท่อประเภท PVC ซะส่วนมากนะครับ
LDPE อะไรเงี้ย
LDPE มันจะต่อจากตรงนี้ครับ อันต่อไปอะไรนะหัวน้ำหยดหรือเทปน้ำหยดใช่ไหม
เทปน้ำหยด ใช่บทที่6
ถ้าเป็นหัวน้ำหยดจะใช้ท่อตัวนี้เดินออกจากท่อเมนย่อยนะครับนี่ เขาเรียกว่าท่อ LDPE ที่น้องคิงบอกนะครับเนี่ย ท่อนี้จะไปออกจากท่อเมนย่อยนะครับ ท่อเมนย่อยก็คือจะใช้หัวน้ำหยดนะครับที่กำลังจะไปเอามาให้ดู
หัวน้ำหยดหรือเทปน้ำหยด
เดี๋ยวนี่หัวน้ำหยดหรือเทปน้ำหยดนะสรุปง่ายๆก็คือท่อเมนจะเป็น HDPE วิ่งตามขอบแนวข้างหรือฝังดินไป แล้วก็ต่อออกมาที่ท่อเมนย่อยก็คือเป็น PVC 2 นิ้วนะครับเป็น PVC 2 นิ้ว แล้วก็ต่อออกไปเป็น ท่อ LDPE แล้วก็เจาะหัวน้ำหยดใส่กรณีที่ใช้เป็นปลูกเป็นต้นเนาะ ปลูกเป็นต้นหรือเป็นหัวหัวไป
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้เป็นต้นเป็นหัวใช้เทปน้ำหยดก็ใส่วาล์วปีกผีเสื้อแล้วก็เป็นเทปน้ำหยดวิ่งออกไปนะครับ
วิ่งไปเหมือนกัน
ใช่อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของงานท่อของเทปน้ำหยดกับหัวจ่ายน้ำนะครับประมาณนี้เลยนะท่อเมนท่อเมนย่อยท่อย่อยแล้วก็หัวจ่ายน้ำนะครับนี่คือองค์ประกอบของ ระบบ ท่อน้ำหยดนะฮะคือถ้าเพื่อนๆอยากจะมาดูของจริงต้องมาเรียนรู้นะครับไอ้ไปจับท่อนี้ดิอันนี้จำเป็นนะ
วาล์วหางปลา
อันนี้จำเป็นเนี่ย ไอ้นี่เราก็ทำให้ดูกรณีที่แบบเพื่อนๆบอกว่าแล้วถ้าต้นไม้มันต้นใหญ่ล่ะเอาวางลงไปเลยกับพื้นเลย เนี่ย ก็ใส่หัวน้ำหยดเป็นจุดเป็นจุดเห็นไหมครับสังเกตดีๆหัวน้ำหยดนะ
สีเหลือง
ต้นละ12หัวไปเลยแล้วตรงนั้นก็เป็นวาล์วหางปลานะ
ครับ
ไปขันเข้ากับท่อเมนย่อย นี่ ก็ไปขันได้เลยนะครับไปขันเข้ากับท่อเมนย่อยได้เลย อันนี้กรณีที่มันเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เราอยากจะคุมเป็นต้นเป็นต้นนะ
ครับ
ก็ตีวงอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ใช้หัวแบบนี้เอาถ้าอยากเรียนรู้จากของจริงต้องมาหยิบจับดูนะเพราะบางทีไปซื้อของพวกเนี้ยผมมองว่าอาจจะเสียตังค์แล้วก็เสียเวลานะครับอันที่7เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์อื่นๆ เช่นวาล์วหางปลาสายไมโคร ท่อ LDPE ตัวเจาะ timer ข้อต่อตัวอุดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ไอ้ที่พูดเมื่อกี้มีอะไรบ้างนี่เลยนะชุดละ200 บาทกำลังแพ็คส่งนะครับมีอยู่จริงนะครับไม่เอากำไร ถ้าพี่ซื้อเองคงจะหมดเยอะกว่านี้ อันนี้คืออุปกรณ์ที่รอแพ็คนะครับรอแพ็คเกี่ยวกับหัวจ่ายน้ำหยดแล้วก็เทปน้ำหยด แล้วก็ เทปแบบปรับได้นะครับ แล้วมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอาคิงมาอันนี้เป็นอุปกรณ์น้ำหยดนะ เขากำลังประกอบส่งเซตละ200 บาทเซตนี้มันมีอะไรบ้างนะคิงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง มีหัวจ่ายน้ำ เซต200ได้40หัว
ครับ
ไม่โคตรเยอะได้40หัวนะครับ แล้วก็ได้เทปพันเกลียว
ต่อตรง4/7
วาล์วต่อตรง4/7 40หัว
ที่เอาไว้ต่อกับ
เอาแกะเทออกมาเทออกมาเทมาถุงหนึ่งพอดีมันเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องพอดีเอาเทออกมาเลย
ไอ้ เดี๋ยวใหม่นะ
ไม่ต้องเทหมดก็ได้อะ แต่เอาส่วนสำคัญออกมาเร็วๆไอ้นี่คืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำหยดนะครับนี่ 7.1 ก็จะเป็นตัวเจาะท่อนะครับ3มิล4มิลอย่างเงี้ยนะครับตัวเจาะท่ออย่างเงี้ยดีนะจับอย่างเงี้ยแทงเข้าไปเลยนะครับหรือจับอย่างนี้ก็แทงเข้าไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่ใส่หัวนี้ด้วยเอานี่มาใส่ดิ ไว้ เนี่ยเจาะเสร็จนะครับ ดันเข้าไปเลยนะครับนี่ มันจะทำให้แล้วใส่ใหม่ได้ทำให้ดูใหม่ เนี่ยใส่อย่างนี้นะครับนี่เนี่ย แล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับมันก็จะง่าย ชุดนี้ก็อยู่ในเซ็ต200แล้วก็วาล์วหางปลานี่เขาเรียกวาล์วหางปลานะครับนี่วาล์วหางปลา เป็นวาล์วหางปลา ขนาดเกลียว4หุน
สี่หุน
ผมนิยมใช้เกลียวนะผมไม่ใช้ลูกยาง permeate เพราะมันชอบรั่วชอบซึมนะแล้วตรงนี้ก็เป็นแบบ fish lock นะวาล์วอย่างนี้อย่างดีนะตัวละ20 บาทมั้งเนี่ย นะครับวาล์วนี้จะล็อกสายท่อได้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีตัวอุดปลายสายนะอุดปลายสาย
ใช้กับท่อ LDPE
ท่อ LDPE ลองอุดให้ดูดิ อุดปลายสายให้ดูหน่อย นี่ไหม นะครับ ใครอยากเริ่มต้นทำระบบน้ำหยดนะเซ็ต200นี่ก็ใช้ได้นะ
อืม ครับ
แต่ถ้าอยากสะดวกก็ไปซื้อเอาเองก็ได้นะครับผมไม่ได้กำไรหรอกตรงนี้นะครับก็แจ้งไว้ก่อน นะครับอันนี้ก็อุดปลายสายอย่างนี้เองนะง่ายมากนะ มันเดนตะกอนได้ง่ายเอาที่นี้เอาออกดิ โอเคเซตนี้อยู่ในชุดนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็มีอะไรวะเนี่ยเทปพันเกลียว
เอาไว้ใส่กับหางปลา
เอาไว้ใส่กับหางปลาก็หมดแค่นี้เนาะ
ครับ
แล้วมีสายตัวนี้ด้วยใช่ไหม สายเนี่ยเขาเรียกสายไมโครนะครับเป็นตัวต่อเอาต่อให้ดูหน่อยอันนี้เราได้ไป20 เมตรนะครับ
อืม
อันนี้ผมให้ดูอุปกรณ์ที่มันเกี่ยวข้องแล้วกันนะเนี่ยก็ต่ออย่างนี้นะครับ ต่ออย่างนี้นะครับ
อืม
โอเคให้รู้แล้วกันพอ
ต่อแค่นี้แหละ
ต่อแค่นี้ แล้วก็มีหัวน้ำหยดตรงนู้นด้วยแบบปรับได้ บางคนเขาไม่เอาหัวน้ำหยดแบบชดเชยแรงดันเขาอยากได้แบบปรับได้ ท่านี้ได้กี่หัวนะได้ 20
อันนี้ 20หัวครับ
เลือกได้เนาะถ้าไม่เอาหัวน้ำหยดแบบนั้น40หัวก็ได้ตัวนี้20หัวแบบนี้เหมาะกับพืชกระถางนะครับคือปรับ เอาแล้วกันเนาะให้มันพุ่ง ตัวนี้ก็เป็นส่วนเสริมอื่นๆนะครับ โอเค น่าจะ เห็นพอประมาณละ นี่วาล์วไหมคิงนี่อันนี้อะไรเนี่ย หัวน้ำหยดก็จะมีสีเหลืองนะจะเป็น2ลิตรสีดำ4ลิตรสีน้ำเงิน8ลิตร
เหมือนกัน
วาล์วหางปลา
วาวหางปลา
นี่แหละครับอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการประกอบน้ำหยดนะ นี่ ในบ้านเราครับก็กำลังทำเลยนะม้วนม้วนม้วนเลยนะครับเนี่ย ชุด200ชุดมือใหม่หัดเล่นน้ำหยดใช่ไหมเนี่ย ชุดมือใหม่หัดเล่นน้ำหยดนะ ได้สาย20มิลไป10เมตร ได้สายไมโครไป20เมตร
อืม
ได้หัวน้ำหยดแบบชดเชยแรงดันไป40หัว
หัว
40หัวเลือกได้นะว่าจะเอา2ลิตร4ลิตรหรือ8ลิตรหรือจะเอาเป็นหัวน้ำหยดแบบปรับได้แต่ถ้าเป็นหัวแบบนี้ได้แค่20หัวอันนี้คือต้องเลือกเอานะจะเอาหัวแบบไหน แล้วก็ได้อุปกรณ์เสริม อีก นะครับ เป็นเทปพันเกลียวตัวเจาะท่อ วาล์วหางปลา1ตัวอย่างละ1ตัวนะ
ที่เราเข้า
ตัวอุด1ตัวแล้วก็ตัว4/7ข้อต่อตรงอีก40ตัวก็ประมาณนี้ครับ200 บาทโคตรคุ้มเลยโคตรคุ้มนะ อันนี้ทำเล่นๆกันเลย ไม่ได้กำไรหรอกดูดิต้องเอากระดาษมาห่ออีกนะม้วนมันเริ่มเลย <laughs> ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเอาขอท่อนั้นหน่อยที่ว่าท่อ20 เมตรคิงไอ้ท่อ10 เมตรนะพูดผิดนะครับ คลิปก่อนเขาบอกว่าท่อมันยาวไปนะเพราะว่าไม่ได้วัดนะ แต่ผมบอกว่าให้แค่10 เมตรนะครับท่อ20 เมตรมันก็จะแค่นี้นะแค่นี้นะครับ20 เมตรนะ
ตอนเสร็จก็ประมาณนี้
อันนี้เท่าไหร่นะ10 เมตร10 เมตร
ตอนเสร็จ
อันนั้นตอนนี้ที่แพ็คเสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ซองขนาดนี้นะ
200
200คือซองนี้นะ ใช่ไหมซองนี้คือ200นะ
ใช่
อันนี้ของทั้งหมดอยู่ข้างในแล้ว อันนี้ทำไมมันหักออกมานี่ไง มันพับนิดนึงใช่ไหมนี่ เดี๋ยวทำใหม่ใช่ไหม <laughs> นะครับเราก็จะแพ็คไปซองอย่างนี้นะไหนขอดูหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อย200ก็ถือว่าซื้อไปเล่นแล้วกันนะครับเอาไปลองเล่นดูคุ้มๆไม่ได้กำไรหรอกนะครับแค่ค่ากระดาษค่าแพ็คค่าส่งก็หมดละ โอเคครับ อันนี้เหมาะสำหรับให้เอาไปเรียนรู้แล้วกันนะผมให้เอาไปเรียนรู้ดูนะครับ ถ้าใครสะดวกซื้อเองในแอป Shopee Lazada ก็ไปซื้อได้นะครับอุปกรณ์วันนี้ให้เห็นแล้วนะครับให้เห็นละ คิดว่าพี่ๆหลายคนคงจะไปหาซื้อได้นะพวกสายไมโครอย่างเงี้ย ก็ จริงๆม้วนละประมาณ200 บาทนะครับพวกวาล์วต่างๆอันนี้พวกตัวเจาะท่อใช่ไหมนี่นะคิงเอาขึ้นมาดูดิ อันนี้รอแพ็คนะรอแพ็คแพ็คเล่นๆวันละ10 แพ็ค
แกะแข็ง
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ เอามาดูเฉยๆตัวเจาะท่อนะมีเยอะนะ หัวน้ำหยดมีเป็นพันหัวนะ นี่อันนี้อะไรเนี่ยมาดูดินี่ โอ้โหนี่ไง
หัวจ่ายน้ำ
หัวใจน้ำมีเป็นกระตัก ครับ8 ลิตรก็มีนะครับ8 ลิตรนี่2 ลิตรอยู่นี่นะครับ มีเป็นกระตักนะครับ อันนี้หัวละบาทไปเลยเนาะ ใครสนใจนะผมให้หัวละบาทเลยนะ200หัวขั้นต่ำนะ
ก็
หัวแบบชดเชยแรงดัน
ถุงนี้นะ200หัว200
บ้านี่ถุงนี้มัน500หัวถุงละ 500หัวนะเขาเขียนไว้อยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ อ๋อถุงละ500หัว
ถุงละ500หัวแต่ขั้นต่ำส่ง200หัวนะพอขี้เกียจนับหัวละบาทมันนั่นไป
โอเค ได้ได้
อันนี้ผมเอาให้เฉพาะคนที่ อยากจะเริ่มฝึกทำระบบน้ำหยดนะครับ
ได้
แต่เทปน้ำหยดเนี่ยไม่ได้ขายหรอกนะเพราะว่าผมเห็นมันถูกละ ในเว็บก็ 400-500 เองนะก็ไปพี่ไปซื้อเอาในนั้นได้เลยอันนี้เป็นการเรียนรู้นะครับเป็นการเรียนรู้ อันนี้ล่ะคิงอันนี้อะไรนี่
อันนี้ต่อตรงครับ
ต่อตรง4/7นะเราก็จะแบ่งไปถุงละ40ตัวเนาะสำหรับจัดชุด
ใช่
ถ้าอยากซื้อตัวนี้ก็ได้นะ โอเคเนาะ
โอเค
นี่ก็ ครบหมดทุกอย่างแล้วมั้ง
ในระบบน้ำหยด
ในระบบน้ำหยดใช่ไหม
ใช่
ก็ น่าจะครบทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับในระบบน้ำหยด หากสนใจนะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยว ดู EP 4 นะครับ EP 4 ต่อเนื่องได้เลยนะครับ ตอนหน้านี้ก็มีประโยชน์แน่นอนนะครับ ได้เรียนรู้ระบบน้ำหยดลึกๆเรามีประมาณ100 ตอนนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันกดแชร์ให้ด้วยนะครับรับรองว่า คุ้มค่าแน่นอนได้ดูของฟรีแบบนี้นะครับ โอเคนะ
โอเค
บ๊ายบาย